คุณใช้มือถือวันละกี่ชั่วโมง คุณทราบถึงศักยภาพของอินเทอร์เน็ตขนาดไหน คุณรู้ไหมโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้คนธรรมดามีโอกาสมากขึ้น เปลี่ยนเวลาในการใช้มือถือมาเป็นรายได้จะดีไหม ได้เวลาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วกับคอร์สทำเงินด้วย Smartphone ผู้คนมากมายทั่วโลกกำลังเรียนรู้ที่จะใช้มือถือทำเงิน นี่เป็นปรากฏการณ์ที่คุณต้องเริ่มทันที สมัครก่อน เรียนรู้ก่อน ร่ำรวยก่อน คอร์สนี้เหมาะกับใคร นักศึกษาที่ต้องการมีรายได้เสริมผ่านมือถือ คนทำงานประจำที่ต้องการมีรายได้พาร์ทไทม์ ผู้สนใจที่อยากสร้างธุรกิจที่ทำงานผ่าน Smartphone ผู้ที่ยังไม่มีสินค้าและบริการแต่อยากเรียนรู้การค้าออนไลน์ ผู้ที่มีสินค้าและบริการแต่ยังไม่มีร้านค้าออนไลน์ ผู้ที่มีร้านค้าออนไลน์ แต่ไม่รู้วิธีการทำตลาดที่ work เพียงนำความรู้ที่ได้ในคอร์สนี้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวคุณเอง เลือกสินค้าที่โดน วิธีการทำตลาดที่ใช่ บริการลูกค้าให้ตามติด กำไรหลัก 10,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือน ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ไม่ต้องเสียเวลาอ่านหนังสือหลากหลายเล่ม ไม่ต้องเสียเงินทุนไปกับการจ้างบริษัทแพงๆมาให้ ถึงไม่มีประสบการณ์ใดๆ ก็เรียนรู้กับเราได้ ขอแค่คุณต้องการทำเงินด้วยมือถือ Smartphone คอร์สดีๆจาก Human Develop Group ทีมงานพัฒนาคอร์สการฝึกอบรม เพื่อการพัฒนาคนธรรมดาให้มีรายได้หลากหลายทาง เพื่อรองรับกับโลกยุคใหม่ที่งานไม่ประจำจะทำเงินกว่า นี่คือเนื้อหาบางส่วนที่คุณจะได้เรียนรู้ เข้าใจปรุโปร่งการซื้อขายออนไลน์ step by step วิธีการเลือกซื้อสินค้าขายดีบนโลกอินเทอร์เน็ต เทคนิคที่ต้องใช้ร้านค้าออนไลน์เปิดใหม่ สูตรสำเร็จสร้างความน่าเชื่อถือร้านค้าออนไลน์ เคล็ดลับใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กบนมือถือทำเงิน เปลี่ยนเล่นเกมเสียเงินมาใช้แอปบนมือถือทำเงิน การตลาดขั้นเทพกับ Google Facebook Line IG WeChat กลยุทธ์โปรโมทสินค้าให้ขายดิบขายดีอย่างรวดเร็ว การขยายฐานลูกค้าไปต่างประเทศทั่วโลก เทคนิคพิเศษรับเงินลูกค้าโดยไม่ต้องเจอหน้า ประหยัดเวลา2ทาง กลเม็ดลับจัดส่งสินค้าให้ง่าย สะดวกทั้งเราและลูกค้า คอร์สทำเงินด้วย Smartphone เรียนสด 4 ชั่วโมง จากราคาเต็ม 1,900 สมัครวันนี้แค่ 300 บาท รับจำกัดแค่ 200 คนทั่วประเทศ คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนเพื่อกรอกข้อมูลในแบบฟอร์ม และชำระค่าคอร์สเรียนได้ทันที สิทธิพิเศษสำหรับผู้สมัครคอร์ส 1. สมัครครั้งเดียว เรียนรู้ฟรีตลอดชีวิต คุณมีสิทธิ์เข้าอบรมคอร์สนี้กี่ครั้งก็ได้ จนกว่าจะเข้าใจ 2. สอบถามข้อสงสัยกับทีมงานได้ตลอด คุณสามารถติดต่อสอบถามกับทีมงานผู้สอนได้ ถึงแม้หลังจบคอร์สแล้วก็ตาม ทีมงานพร้อมจะให้คำแนะนำอย่างเต็มที่ 3. เรียนรู้ผ่านระบบ video training เพิ่มเติม หลังการฝึกอบรมสด 4 ชั่วโมง จะมี User and Password ให้คุณไปศึกษาด้วยตัวเองจากที่บ้าน ผ่านโน้ตบุ๊กหรือแอปบนมือถือตามที่คุณสะดวก 4. รับข้อมูลอัปเดตและสิทธิพิเศษต่อเนื่อง รับข้อมูลข่าวสารในวงการออนไลน์ และ mobile marketing ที่มีวิดีโอสอนเนื้อหาใหม่ๆ มาให้คุณศึกษาก่อนใคร คอร์สทำเงินด้วย Smartphone เรียนสด 4 ชั่วโมง ราคาเต็ม 1,900 สมัครวันนี้แค่ 300 บาท รับจำกัดแค่ 200 คนทั่วประเทศ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน เมื่อครบ 200 ท่าน ระบบจะปิดรับสมัครทันที คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนเพื่อกรอกข้อมูลในแบบฟอร์ม และชำระค่าคอร์สเรียนได้ทันที ย้ำ คลิกที่ปุ่มลงทะเบียนเพื่อกรอกข้อมูลในแบบฟอร์ม และชำระค่าคอร์สเรียนได้ทันที